ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเหตุการณ์ ในช่วงที่พระพุทธเจ้าประทับเสวยวิมุตติสุข หลังจาก ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมา ก็เรียกว่า สัปดาห์ที่4แล้ว คือที่ต้นโพ อนิมิสเจดีย์รัตนจงกรมเจดีย์และก็รัตนครเจดีย์ ก็อย่างที่บอกไว้ในวันก่อนว่า เหตุการณ์ที่อนิวิสเจดีย์รัตนจงกรมเจดีย์กับรัตนครเจดีย์นั้น ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎก แต่ก็ปรากฏในระดับอรรถกถา ตอนนี้เพราะว่า พระเจ้าประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่7 สัปดาห์ แต่ปรากฏในพระบาลีเพียง4 สัปดาห์เท่านั้นเอง วันๆก็หายไปตั้ง21 วัน เหตุการณ์เหล่านี้ท่านก็ได้เรียบเรียงไว้ แต่ก็ยังไม่เคยพบว่ารับสั่งเล่าหรือเปล่า ว่าจะเป็นเรื่องที่รับสั่งเล่าแก่พระอรหันต์ในยุคต่อมา และท่านก็ บอกเล่าต่อกันมา เหตุการณ์ส่วนใหญ่ไม่ถึงกับเปล่ง ออกมาจากพระโอษฐ์ แต่ลองสังเกตว่าทั้ง3 สัปดาห์เนี่ยไม่ได้รับสั่งอะไร แต่ว่าสัปดาห์แรกจะมีการเปล่งพระพุทธอุทานเป็นช่วงๆ ก็เปล่งอยู่3 ช่วงด้วยกัน ก็มาถึงสัปดาห์ที่5ซึ่ง ถ้านับเฉพาะพระบาลีก็ถือว่าสัปดาห์ที่2แต่การศึกษาพระไตรปิฎกที่เกี่ยวกับลำดับการเนี่ยค่อนข้างจะประเด็นยากนะครับ พระบาลีท่านใช้คำว่าครั้งนั้นโดยสมัยนั้น สมัยหนึ่ง โดยสมัยนั้นแล ทำนองเนี้ยนะฮะ หรือว่าข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่นั้นที่นั้น แล้วก็ไม่รู้อะไรก่อนอะไรหลัง ที่เราสามารถลำดับเหตุการณ์ได้พอสมควรซึ่งไม่ถือว่า 100% นะ ก็ประมาณสัก 6-7 ปีแรก พอจับเขาได้ว่าธรรมเทศนาข้อนี้แสดงที่นี้ข้อนี้แสดงที่นี้ อย่างในช่วงพุทธประวัติเองที่เราศึกษาเราเรียนกัน เราก็ไปที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะลำดับการที่ค่อนข้างชัดเจน ก็คือตอนแสดงโอวาทปาติโมกข์ บ่งบอกว่า หลังจากตรัสรู้แล้วได้9 เดือน หลังจากแสดงปฐมเทศนาแล้ว7 เดือน พอหลังจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่ คงจะตั้งข้อสังเกตเมื่อถึงเหตุการณ์ตรงนั้น ซึ่งก็ยังอีกนานนะฮะ แต่ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ต้นไทรเชื่อตปานิโครธแปลว่า ต้นไทรอันเป็นที่อยู่หรือที่อาศัยหรือที่พัก ของคนเลี้ยงแพะอาชะนี่แปลว่าแพะ ซึ่งก็ คือตามหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยเสด็จประทับอยู่3 ครั้ง ครั้งหนึ่งเนี่ยคือตอนที่เข้ารับมธุปายาสรับเข้ามธุปายาสจากนางสุชาดา เหตุการณ์ในช่วงนั้น ก็แสดงว่าหลังจาก ได้เลิกบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญทุกขกริยามานาน จนเสวยพระกยาหารพระวรกายเรียบร้อยแล้วคือคืนสู่สภาพปกติแล้ว แต่เวลาท่านแสดงท่านก็ตัดลัดข้อความทำนองคล้ายๆกับพอเลิก บำเพ็ญเพียร โดยการทรมานพระวรกายแล้ว ตัดสินพระทัยมาบำเพ็ญเพียรทางจิต แล้วก็รุ่งเช้าก็รับเข้ามัทุปายาตที่นางสุชาดาเลยซึ่งมันขัดแย้งกับความเป็นจริง เพราะสภาพของพระโพธิสัตว์ในช่วงนั้นเนี่ย ก็เรียกว่าจวนเป็นจวนตาย ถึงขนาดว่า เสด็จดำเนินไม่ได้หกล้มแล้วก็สลบไปเลย เด็กเลี้ยงแพะก็น้ำนมมาป้อนให้ ค่อยๆป้อนให้ จึงได้ฟื้นขึ้นมา เพราะพระวรกายอย่างนั้นนางสุชาดาจะเห็นเป็นเทวดาเป็นไปไม่ได้ อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นๆว่าการศึกษาวิชาพระพุทธศาสนา คือศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ย จะต้องพยายามทำความเข้าใจกับ หลักฐานด้านประวัติศาสตร์คือข้อเท็จจริงในแง่ของประวัติศาสตร์ ซึ่งมันมีเนื้อหาสาระอยู่ในคำว่าประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นนั้นมาก เป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ทางสังคมทางเศรษฐกิจทางการเมืองทางการศึกษาทางศาสนาทางลัทธินิยม ทางอาชีพอะไรต่างๆก็เยอะแยะไปหมดเลยในคำว่าประวัติศาสตร์ แต่ตรงนี้เราก็เน้นที่ตัวลำดับการนะว่าเหตุการณ์ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยอะไรมันควรจะเกิดก่อนเกิดหลัง แต่ว่ารับข้าวมัทุปายาตจากนางสุชาดานั้นไม่แปลกเพราะเกิดก่อนตรัสรู้แน่นอน แต่ว่าไม่ใช่เกิดต่อจาก ที่ตัดสินพระทัยว่าจะบำเพ็ญเพียรทางจิตแล้วรุ่งเช้า รับข้าวมัทุปายาตเลยมันเป็นไปไม่ได้นะ มันคงผ่านเวลานาน ก็อาจจะถึงเป็นเดือนด้วยซ้ำไป พอนึกดูถึงยุคสมัยตรงนั้น การแพทย์อะไรต่ออะไรก็ไม่ใช่ค่อยดีอะไรเท่าไหร่ แต่พระองค์ก็อยู่ในป่าด้วย ว่าพระวรกายจะฟื้นคืนสภาพปกติได้เนี่ยต้องนานนะฮะต้องบำรุงร่างกายอยู่นาน แล้วก็เสวยพระกยาหารแบบนักบวชด้วยนะไม่ใช่บำรุงแบบชาวบ้าน ก็คงจะกว่าจะนานนะฮะคืนสภาพได้เนี่ย ทีนี้เหตุการณ์ที่ต้นไทรเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์อีกครั้งที่สองเนี่ย มันเกิดเป็นปัญหาที่ซ้อนกันแล้วก็เจอหนังสือแต่หนังสือในยุคหลังเนี่ย พอเราไปเช็คในพระไตรปิฎกมันก็อีกแหละ นะ สมัยหนึ่งนะพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่ต้นไทรเชื่อตปานิโครธริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราก็เล่าไปอย่างนั้น คือไม่รู้อะไรมันเกิดก่อนเกิดหลัง เพราะฉะนั้นในการบรรยาย ในช่วงต้นไทรเนี่ยนะฮะ อยู่มาเองค่อนข้างมั่นใจ ว่าเหตุการณ์เป็นอันมากที่เกี่ยวกับพระยามารมาผจญในช่วงหลังก็ดีนางสุชาดา ไม่ใช่นางสุชาดานางตนาราคารตีมาผจญพระพุทธเจ้าก็ดีเนี่ย มันต้องเป็นสัปดาห์ที่8คือไม่ใช่สัปดาห์ที่5เพราะว่าในที่5ในพระบาลีท่านบอกไว้ชัดเจน ว่าพระพุทธเจ้าได้สนทนากับพราหมณ์คนหนึ่งชื่อหุงหุงกชาติ ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นชื่อนะฮะแต่ว่าเป็น คล้ายๆกับเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของคนคนหนึ่ง ที่ชอบพูดจาในทำนองข่มขู่คนอื่น ข้อความในตอนนี้ท่านบอกไว้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ คือว่า ครั้นล่วง7 วัน พระผู้มีพระภาคทรงออกจากสมาธินั้นเสด็จจากพวงไม้โพธิพฤกษ์เข้าไปยังไม้อัจปานิโครธไปอย่างนั้นเลย อย่างที่บอกไว้นะฮะคือถ้าเราดูในพระบาลีพระไตรปิฎกเล่มที่4เนี่ย รัตนอนิมิสเจดีย์รัตนจงกรมเจดีย์รัตนคราเจดีย์นั้น ก็ผ่านไปเลย เดี๋ยวหมายความมาออกมาจากต้นโพแล้วก็มาถึงต้นไทรเลย แต่ว่าก็ต้องฟัง อีก3ที่อย่างที่ว่าแล้วในตอนต้นนั่นนะฮะ ก็เสด็จประทับโดยบัลลังก์เดียวเสวยมุตติสุขณควงไม้อจปานิโครธตลอด7 วัน ก็แสดงว่าตลอดระยะเวลา7 วันนั้นไม่ได้เสวยพระกยาหารอีกเหมือนเดิม แล้วก็ ไม่ได้สนทนาปราศัยอะไรกับใคร แต่หลังจาก ประทับเสวยมุติสุขเสร็จเนี่ย มันมีพราหมณ์หุหุกชาติหุหุกชาตินะหุหุกชาติหุงหุงกชาติหรือหุหุกชาติ หุหุก็คือหึหึ เวลาพูดอะไรก็ มีสำเนียงออกมาในรูปคล้ายๆกับขู่คนอื่นนิดๆก็ได้ไปถึงพุทธสำนักกันถึงแล้วก็สนทนากันพอสมควร แล้วก็เสร็จแล้ว ก็ยืนอยู่ณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง ก็เรียกพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าท่านพระโคดม ก็ยังไม่รู้หรอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไม่ตรัสรู้อะไรนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้ายังไม่รับสั่งอะไรกับใครเลย แต่ก็เรียกว่าพระโคดมก็แสดงให้เห็นว่าการประทับเสวยแสวงหาทางตรัสรู้ของพระโพธิสัตว์ในช่วงนั้น ก็คงเสด็จเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่แถวนั้นนาน หลักฐานทางโบราณคดีในปัจจุบันเนี่ย ก็บอกว่าตอนประทับบำเพ็ญทุกขกิริยา บันทึกของทิเบตนะ ปรากฏว่าบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ดงกสิริ ซึ่งก็ต้องขึ้นเขาไปในช่วงหนึ่งคือเขาดงกสิริ แล้วก็อยู่ในถ้ำ ก็สมัยอาตมาไปศึกษาที่อินเดีย ก็ตั้งใจว่าจะขึ้นไปเหมือนกันแต่วันนั้นเดินมากเกินไปเลยขึ้นไม่ไหว แล้วก็ไม่ได้ขึ้นจนถึงทุกวัน ทิเบตเข้ามาตั้ง กองอารักขาอยู่ คือมีพระทิเบตเฝ้าบำรุงสถานที่นั้นอยู่ เพราะก็ทำให้คนรู้จักพระองค์ พราหมณ์คนนี้ก็รู้จักพระผู้มีพระภาค แต่เรียกว่าพระโคดม ซึ่งเป็นพระโคตรของพระพุทธเจ้า ถามว่าบุคคลชื่อว่าเป็นพราหมณ์ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ ก็แลธรรมเหล่าไหนทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์ พระเจ้าไม่ถึงกับตอบนะฮะเพราะว่า มันไม่ใช่ปฐมเทศนา หรือถ้าหากว่าได้ตอบก็คล้ายๆกับตรงนี้เป็นปฐมเทศนาแล้ว ก็ไม่ได้ตอบกับพราหมณ์โดยตรงแต่ว่า ปรารภคำกราบทูลถามของพราหมณ์ ทรงเปล่งเป็นรูปของพระพุทธอุทาน ทีนี้พุทธอุทานนี่คืออะไร พุทธอุทานอย่างที่บอกไว้ในวันก่อนว่ามันเกิดขึ้นจากโสมนัสญาณ คือพยานที่อาศัยโสมนัส ที่ เกิดจากการปรารภธรรม แล้วก็จะทรงเปล่งเป็นรูปพุทธอุทานขึ้นมา เพราะฉะนั้นจากวันตรัสรู้มาจนถึงต้นไทรเนี่ย พระเจ้าทรงเปล่งอุทานมาแล้วเป็นครั้งที่3 3 4นะ5นะครั้งที่5อุทานรู้สึกจะมีทั้งหมด98ข้อด้วยกันหรือ89เนี่ยฮะ คือจะ92นะ92ข้อ คือบางครั้งก็เป็นการอยู่ลำพังพระองค์ แม้พระอรหันต์ทั้งหลายเองก็มีแนวของการอุทานอย่างนี้ หลังจากท่านบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์แล้วจะเกิดอุทานเขาเรียกว่าเป็นธรรมปีติ มีความเอิบอิ่มด้วยธรรมะแล้วก็เปล่งเป็นรูปอุทานขึ้นมา เพราะการที่คนอื่นรับรู้เนี่ยตอนท่านเปล่งอุทานเนี่ยไม่มีใครรับรู้ แต่ว่าถามว่าทำไมนำสืบกันมาได้ ก็เพราะว่า ตอนที่พระอานนท์เถระเนี่ย ได้รับหน้าที่เป็นพุทธอุปถากนั้นท่านขอพรจากพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปในที่ใดก็ตามถ้าหากว่าท่านไม่ตามเสด็จไปด้วย พระเจ้าไปเทศอะไรแก่ใครอย่างไรเนี่ยต้องกลับมาเทศให้ท่านฟังอีกรอบหนึ่ง เพราะในเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนก่อนเนี่ยพระเจ้าก็รับสั่งเล่าในบางเรื่องนะแล้วท่านก็เรียนกับคนอื่นในบางเรื่อง ก็ทำให้ข้อความเหล่านั้น กลับไปสู่ยุคก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้ พอเราเห็นว่าเหตุการณ์บางตอนเนี่ยพระพุทธเจ้าอยู่ลำพังพระองค์ เช่นตอนจะตรัสรู้กำลังผจญกับพญามารเนี่ย ปัญจวัคคีย์ก็ไม่อยู่แล้วตอนนั้นเทวดาทั้งหลายที่อารักขาอยู่ก็ตกใจมารหนีหมดเลย พระเจ้าก็อยู่โดยลำพังพระองค์ เหตุการณ์ช่วงนี้ทั้งหมดเนี่ย พระเจ้าเสด็จประทับอยู่โดยลำพังพระองค์ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นการเปล่งพระพุทธอุทานก็ได้ยินลำพังพระองค์ เพราะการที่สืบต่อกลับมาได้ก็คือรับสั่งเล่า ก็ยกให้ภิกษุทั้งหลายฟัง อย่างที่เคยยกตัวอย่างว่าข้อความตรงนี้ข้อความตรงนี้ เรานั้นเมื่อเป็นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญเพียรอยู่ยังไม่ได้ตรัสรู้ แล้วก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นก็จะเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง แต่ก็ไม่ให้รายละเอียดมาก เป็นไว้แต่ว่ามีพระท่านถาม ต้องการรายละเอียดก็ทรงแสดงรายละเอียดให้ฟัง แต่ถ้าไม่กราบทูลถามรายละเอียดก็จะทรงแสดงเฉพาะที่เป็นธรรมะ คือเป็นเรื่องธรรมะกันล้วนๆ พระพุทธเจ้ามีพระพุทธพจน์ที่เรียกว่าเป็นธรรมะอยู่ตลอด คือไม่มีการพูดอะไรที่เรื่องไม่เป็นเรื่องนะฮะเรื่องไร้สาระนี่ไม่มีเลย คือจะเรื่องนั้นต้องเป็นเรื่องจริงเป็นธรรมแล้วก็มีประโยชน์ ผู้ฟังอาจจะชอบใจอาจจะไม่ชอบใจ แต่พระองค์ก็รู้กาลที่จะตรัสพระวาจาเช่นนั้น อันนี้ก็คือหลักการในการกล่าวธรรมะของพระพุทธเจ้า เพราะในพุทธอุทานเนี่ยบางอย่างแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยค่อนข้างยาก ยากแม้แต่การทำความเข้าใจ แต่ว่าได้สะท้อนอะไรออกไปที่ถือว่าก็วิจิตรพิสดารนะฮะ ทำให้เรามองเห็น ถึงความจริงที่เป็นผลตรงมาจากการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ ซึ่งในที่นี้จะ นำท่านทั้งหลายไป ก็เรียกว่าทบทวนนะฮะทบทวนพวกพุทธอุทาน 3-4 ครั้งด้วยกัน ก่อนที่จะเป็นพระพุทธอุทานที่รับสั่งเมื่อตอน ประทับอยู่ที่ ต้นไทรเชื่อเทปานิโครธที่ทรงปรารภคำกราบทูลถามของ พราหมณ์หงชาติเนี่ย ที่ท่านถือว่าเป็นปฐมพุทธพจน์ แต่ก็ไม่ปรากฏในพระบาลีนะฮะปรากฏในอรรถกถาข้อนี้ ข้อแรกที่ท่านเรียกว่าปฐมพุทธพจน์เนี่ย คือปรากฏในระดับอรรถกถาแต่ปัจฉิมพุทธพจน์เนี่ยปรากฏในพระบาลี ปรากฏในพระบาลีมหาปรินิพพานสูตรก็ข้อที่เราคุ้นๆได้ยินกันบ่อยๆนะอามันดยามิโบภิกเววยะธัมมาสังขาราปมาเรนะสัมปาเดถะ อันนี้ถือว่าเป็นปัจฉิมพุทธพจน์ ปฐมพุทธพจน์นั้นได้ทรงปรารภพระองค์ แต่ว่าไม่มีคนฟังนะคือเปล่งพระพุทธอุทานขึ้นมาด้วยลำพังพระองค์ ว่าเราแสวงหานายช่างผู้สร้างเรือนคือตัณหาเมื่อไม่พบ ได้ท่องเที่ยวไปตลอดชาติสงสารไม่ใช่น้อย การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไป ดูก่อนนายช่าง คือตัณหาผู้สร้างเรือน บัดนี้เราพบท่านแล้วท่านจักสร้างเรือนแก่เราอีกไม่ได้แล้ว โครงสร้างเรือนของท่านเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนคือวิชาเราก็กำจัดเสียแล้ว จิตของเราถึงวิสังขารคือพระนิพพานอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป เพราะเราบรรลุธรรม เป็นที่สิ้นแห่งตัณหาแล้วดังนี้ ก็นั้นก็เป็นการทรงปรารภ การท่องเที่ยวในสังสารวัฏตลอดกาลยาวนานของพระองค์ แล้วก็จนมาถึงการตรัสรู้ ทีนี้ตอนที่ทรงพิจารณาปัจจัยการหรือปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเมื่อจบลงทั้งสายเกิดสายดับคราวหนึ่งก็จะทรงเปล่งพระพุทธอุทาน ข้อความตรงนี้เวลาเนี้ยพระก็นำมาสวดในพิธีที่เราเรียกว่าสวดมนต์นะฮะ คือสวดมนต์ก็จะเกี่ยวกับศพ7 วัน 15 วัน 50 วัน 100 วันหรือแม้แต่ประจำปี ก็จะสวดแนวนี้ พุทธทานข้อแรกก็รับสั่งว่าเปล่งว่านะฮะเมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะมารู้ธรรมพร้อมทั้งเหตุ หมายความว่าทรงศึกษาตามกระบวนการของปัจจัยการนะฮะสิ่งนี้มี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  สิ่งนั้นดับสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นดับก็ดับกันไปเรื่อยๆทั้งสายเกิดแล้วก็สายดับ ก็ทรงเปล่งในตอนปฐมยามแห่งราตรี พอตอนมัชฌิมยามคือยามกลางก็ทรงเปล่งข้อความข้างต้นนี่เหมือนกัน ว่าเมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะได้รู้ความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย นี่ก็หมายความว่า ปัจจัยต่างๆที่เป็นเหตุให้ประสบความทุกข์แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย ท่านก็รู้แล้ว ทีนี้คำว่ารู้ของท่านเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับคำว่ารู้ที่เราพูดกัน คือรู้ของท่านต้องขจัดความไม่รู้เมื่อขจัดความไม่รู้กิเลสก็ถูกขจัดตามไปด้วย ว่าในปัจฉิมยามแห่งราตรี ก็ทรงพิจารณาว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นพราหมณ์ผู้นั้นย่อมกำจัดมารและเสนามารเสียได้ ดุจพระอาทิตย์อุทัยทำอากาศให้สว่าง ฉะนั้น นี่คือพุทธุทานที่ทรงเปล่ง ในโอกาส ที่เสด็จประทับอยู่ ภายใต้ต้นฤาษีมหาโพธิ์นะฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ภายใต้ต้นฤาษีมหาโพธิ์ แต่ว่าตอนที่เสด็จประทับที่ต้นไทรเชื้อจปานิโครธเนี่ย ก็ ทำนองคล้ายๆกับตอบคำถามของ กรุงหงกชาติเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ตอบกับเขาโดยตรง ก็เปล่งเป็นรูปพุทธอุทานแล้วก็พราหมณ์เองก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรคือไม่ปฏิเสธหรือว่าคัดค้าน เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้รับสั่งอะไรกับเขา มันเป็นการแสดงให้เห็นว่า ปฐมเทศนาก็คือปฐมเทศนา หมายความว่าที่แสดงแก่ปัญจวัคคีย์ ตรงนี้แม้มีลักษณะคล้ายๆกับเทศ แต่ไม่ใช่เทศ เป็นรูปของอุทาน ในอุทานนั่นเองเขาเรียกเป็นนวังกสุตศาสตร์คือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าในกลุ่มเก้าวิธีก็ได้ก็เก้าวิธีนี้ ก็รับสั่งเปล่งเป็นพุทธอุทานว่า บุคคลใดมีบาปธรรมอันลอยเสียแล้วไม่มีกิเลสเป็นเครื่องขู่คนอื่นว่าคือ ไม่มีกิเลสดุจน้ำฝาด มีตนสำรวมแล้ว ถึงที่สุดแห่งเวท มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว บุคคลนั้นไม่มีกิเลสเครื่องผูขึ้นในอารมณ์ไหนๆในโลก ควรกล่าวถ้อยคำว่าตนเป็นพราหมณ์โดยธรรม ข้อนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายจะสังเกตว่าเป็นการแสดงคุณลักษณะของพระอรหันต์ แต่พุทธดำรัสในแนวนี้จะปรากฏเยอะอย่างเช่นในพราหมวรรคแห่งพระธรรมบทเนี่ยแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยคือ เป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ของพระอรหันต์ อาจจะเน้นปัญญาคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาคุณตรงนี้เน้นหมดเน้นหมดทุกข้อ เป็นการนำเอาคำว่าพราหมณ์ซึ่งเชื่อถือกันโดยโครงสร้างของพราหมณ์เนี่ยว่า คนที่เป็นพราหมณ์สมบูรณ์ที่สุดที่หนึ่งต้องอุปโตสุชาติ คือ มีครรภ์ที่บริสุทธิ์หมดจด คือเกิดมาจากพราหมณ์เจ็ดชั่วโคตรน่ะคือต่อพราหมณ์กันมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ต้องมีรูปร่างงดงาม สมส่วน แล้วก็ศึกษาจบไตรเพทและเวทางคศาสตร์ตามธรรมเนียมของพราหมณ์ แล้วข้อที่สี่ก็ต้องเป็นผู้มีศีลแล้วข้อที่ห้าก็ต้องมีปัญญา ดังนั้นคือองค์ประกอบหลักของความเป็นพราหมณ์ ซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้สามประเด็นแรกเนี่ยมันไม่ค่อยได้เรื่องอะไรเท่าไหร่หรอก มันเป็นการผูกขาด ตัดตอนคือหมายความว่าถ้าไม่อยู่ในวรรณะพราหมณ์แล้วก็ไม่มีโอกาสจะเป็นพราหมณ์ แต่ว่าคำว่าพราหมณ์ในความหมายของพระพุทธศาสนานั้นเราจะเห็นลักษณะอย่างหนึ่งว่า พระเจ้าเริ่มปฏิรูปละ ปฏิรูปลัทธิความเชื่อซึ่งปรากฏอยู่ในสมัยนั้น เริ่มที่การปฏิรูปคำว่าพราหมณ์โดยการนิยามความหมายสมัย และแต่ละข้อแต่ละตอนเนี่ยมีนัยยะที่น่าศึกษาอีกเป็นอันมากเช่นเดียวกัน ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี